สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่ในป่ากันเหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะอยู่ในป่าลึกเลยครับผม เดี๋ยวพวกเราจะเจออะไรกันบ้างเดี๋ยวทุกคนตามมาดูกันเลยครับผมนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ครับผม ดูอะไรมันก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม ต้นหนามฮะ ดู นี่ โดนทีนี้ร้องเลยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปต่อกันข้างบนดีกว่าครับผม เผื่อจะเจออะไรมั่งฮะ เราเดินมาเจอรอยหมูป่าด้วยนะฮะทุกคน นี่ที่มันฮะดูโห นี่รอยเท้ามันฮะ นี่ ดูรอยมันเดิน
ที่นอน มันทั้งเพลนะครับ เดี๋ยวลองเดินเดิน
นี่รอยเท้ามันทั้งนั้น
อืม เปลี่ยนเลย
ดูว่าเจออะไรอีกมั่งฮะ หมูเยอะจังเลย ดูกันนี้ เนี่ยเหมือนเดิม
เจอแต่รอยหมูนะครับ
เจอแต่รอยไม่รู้ตัวอยู่ไหน
เราต้องเดินสงสัยต้องเดินเงียบๆสักหน่อย เผื่อเจอ
เนี่ยเจอรอยเท้าแล้วทุกคน ดูนี่รอยเล็บมันฮะ ดูมันเขี่ยกระจุยมาเลย
นี่ชัดเลย
น่าจะฝูงใหญ่นะฮะ รอยเท้าทั้งนั้นเลย อืม ดูมันขุดต้นไผ่ล่ะ
อืม อืม นี่นะครับ
รอยเท้าทั้งนั้น
นี่นี่ นี่รอยตัวยังตัวไม่ใหญ่ นี่ รอยเล็บรอยเล็บ อืม อืม
นู่นล่างนี่กันเนาะ เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าครับทุกคน เราเจอรังแมงมุมด้วยนะทุกคน ดูฮะ เดี๋ยวลองเอาไม้จิ้มจิ้มดูไม่รู้มีตัวหรือเปล่าฮะ
ไปแล้ว
มันจะไม่มี
รูรูครับ
เนี่ยทุกคนเราเจอรอยใหม่แล้วนะฮะ นี่ฮะ รอยยังใหม่ๆอยู่เลย ไม่ใช่อย่างนั้นเลย นี่ ใช่อย่างนั้นเลยฮะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปกันต่อครับผม เดี๋ยวเราจะลองเดินตามรอยหมูไปดูนะทุกคน ดูว่ารอยเต็มเลยฮะ เราลองเดินไปแบบเงียบๆดูฮะ เนี่ยรอย ดูรอยมันขุดรากไม้ฮะดู ดูรากไม้โผล่ขึ้นมาเลยฮะมันขุด
หมูเยอะทางนี้หมูเยอะ ลงมาแล้ว อืม หน้าผาทั้งนั้นเลยครับฝั่งฝั่งนี้นะครับ
ไป
อืม
ต้นน้ำต้นน้ำ
โห
ดูครับโอ้ย ก็เริ่ม ดูยอดนะดูยอดโอ้โห น้ำเยอะมาก
ต้นงิ้ว
ดูต้นไม้ยักษ์ครับผมโอ้โหสามต้นเลยฮะ สี่ ดู ดูโคนต้นนี่อย่างใหญ่ มีแค่อันนี้ก็พอแล้ว
ใหญ่เบิ่ม นั่นรังอุ่งเหมือนนะ
เนี่ย
นะ ที่โผล่มา
อุ้ยทำไมใหญ่จังวะโอ้มัน
นี่นะครับ โอ้โห
น้องว่าน้ำผึ้งเยอะนะ
อยู่กลางต้นเลย
แล้ววันนู้นอะไรนู้น มันแบน
ไม่รู้
ดูทางที่น้ำไหลตอนฝนตกหนักครั้งที่แล้วครับผม ดูฮะว่ากว้างน้ำแรงขนาดไหนฮะ ดู จากยอดเขา ดูน้ำที่ลงมาจากยอดเขาตอนช่วงฝนตกนะฮะนี่ ดูทาง
โอ้โห
ดูลงไปข้างล่างนู้นฮะ ดูเป็นทางโล่งทางกว้างเลยครับผม ทุกคนคิดดูว่าน้ำแรงขนาดไหนฮะ
น้ำแรงมากนะครับวันนั้น เรียกว่า บ้านหายทั้งหลังอ่ะ ถ้าโดน
เดี๋ยวเราลองเดินตามทางนี้ลงไปดูครับผม
เรียนเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตามทางน้ำนี้เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราจะเดินกลับกันทางนี้เลยครับ เดี๋ยวทุกคนตามมาดูกันเลยนะฮะ ดูว่าโอ้ย
นี่ในป่าลึกนะครับ
ดูนี่ร่องน้ำเลยนะฮะเป็นร่องน้ำใหญ่เลยนะฮะ
นี่ยอดเขานะครับเกือบเกือบถึงยอดแล้ว
ทุกคนดูเป็นทางน้ำเป็นร่องน้ำเลยฮะ
ถ้าขึ้นไปอีก เราไม่เคยขึ้นเลยข้างบน เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นในวันหลังนะครับ น่าน่าขึ้นไปมากข้างบนเนาะ ค่อยหาทางขึ้นไปตอนนี้ติดหน้าผาซะแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองเดินลงทางนี้ดู
เดินลงมากันต่อฮะ
เดินลงไปทางน้ำ จะเจออะไร
ที่โล่งๆเตียนๆนี่ ทางน้ำเพนนะฮะ
ลอยน้ำน้ำโคตรแรง
เมื่อก่อนนี่นี่ฮะดูเมื่อก่อนนี่ต้นไม้เพนตรงนี้
ต้นนี้ไม่ไปเว้ย ดูเราอยู่สูงขนาดไหนนะครับ เกือบจะยอดเขาอ่ะ นู่นอีกภูเขาอีกลูกหนึ่ง
ดูครับทุกคน
ไกลมาก โอ้
ทางน้ำป่า
ไม่รู้อีกไกลไหมกว่าจะถึง ไม่รู้จะกลับไม่รู้จะลงได้ไหมนะทางนี้
ไปกันต่อฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าจะกลับได้หรือเปล่าทางนี้
ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องเดิน เนี่ย เดินขึ้นทางเดิมนี่แหละ เรามาจากฝั่งนู้นนะครับ เรามาจากทางนี้ครับ เราออกมาทางนี้
เรา
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยฮะเจอหน้าผานะฮะ
เฮ้ยเจอตาน้ำแล้วครับ
เดี๋ยวเราเดินลงทางตาน้ำดีกว่าฮะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวกลับกลับ
โอ้โห โอ้เจอน้ำแล้วครับผม อ๋อนี่ไงทางน้ำ
เราเจอน้ำแล้วนะทุกคนเราเจอตาน้ำนะฮะ แล้วก็นี่รอยหมูนะฮะ
อ๋อ รอยหมูทั้งนั้นเลยนี่หว่า
นี่รอยเท้าหมูทั้งนั้นเลยฮะ น่าจะลงมากินน้ำลงมาเล่นน้ำตรงนี้นะฮะ
ไม่เจอตัวเลย
ไม่เจอตัวฮะแต่ว่า
อีกไกลไหมไม่รู้
หนทางเราอีกยาวไกลฮะทุกคน เดี๋ยวตามมากันเลยฮะไปกันต่อไปกันต่อ นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้รอยตัวใหญ่จัด
นี่ไง เนี่ย นี่ครับตาน้ำ น้ำที่ออกมา จากดินนะครับ ข้างบนไม่มีนะครับ ออกมาจากใต้ดินนะครับ มีเสื้อด้วย
นี่ครับทุกคนรอยเท้าหมูใหม่ๆเลยฮะดูยังเปียกๆเลยครับผม ดู ตัวบอลลุ่ม
เหยียบลงไปนะครับ ลงมาเล่นน้ำนะวะลงมากินน้ำ
ไม่เจอตัวเลยฮะเสียดายมาก
เราอะไรมากินนี่ อะไรวะ
ไม่รู้ ดูนี่ครับทุกคน โอ้โห เต็ม
ผาน้ำ
น้ำสะอาดนะฮะเนี่ย
น้ำตกน้ำตก กินได้นะครับเนี่ย สะอาดครับ แบงค์กินโชว์เลย
อืม สะอาดนี่สะอาด
สะอาด นี่รอยเท้าหมูอันนี้ชัดเลยนี่รอยเล็บ
รอยเท้าหมูนะทุกคน นี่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 
ลงมาเล่นโคลนตรงนี้นะครับ
นี่ที่ที่หมูเล่นขี้โคลนฮะ
รอยยังใหม่อยู่เลยยังยังชื้นอยู่เลยนี่
ที่เอาหลังถู
นี่มันถูหลังตรงนี้นะครับ เล่นโคลนครับ รอย นี่ตัวเล็กแน่เลย
เหมือนน่าจะลูก
ลูกลูกมันมีเนี่ย ลูกมันด้วย รอยกระจิกเดียว อ่านี่เบลเลอร์เลย
น่าจะลูกกับแม่นะฮะลงมา
เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันต่อทุกคน เราน่าจะใกล้ถึงทางกลับแล้วนะครับทุกคน นี่ฮะ นู่นๆเห็นด้านล่างแล้วฮะ ถึงทางกลับแล้วทุกคน
เราน่าจะใกล้ถึงหน้าผาแล้วครับ
จบแล้วทุกคนดูฮะทางไปของเรา ดูฮะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราสองคนจะกระโดดลงไปครับผม
เดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปกันดูครับ
เดี๋ยวเราจะโดดดูฮะว่าได้หรือเปล่าฮะ
ไปก่อนเลย
ไปทางอื่นนะทุกคน
โดดลงไปเลย
เดี๋ยวเราจะเดินกลับทางป่านี้นะฮะ
ทางนี้
เออกลับทางนี้ ลองเดินกลับทางป่านี้ดูครับ
ลงไม่ได้เลย ต้องเปลี่ยนทางไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไต่ตามไม้นี่ลงไปนะครับ
ไม่ใช่ฮะ เราจะบุกป่านี่ไปครับผม
ทางนี้ดีกว่า
เราจะบุกป่าฝั่งนี้ไปครับทุกคน
หวังนะเว้ย
เราเจอลูกอะไรไม่รู้ฮะดูทุกคน อย่างกับตุ๊กตา ดู
แม่
อืม
สองเม็ด โอ้โหอีกไกลครับ ชันทางนี้ชันมาก ไม่น่าลงมาทางนี้เลย
หอบ ตอนนี้เราก็ถึงทางออกแล้วนะครับทุกคน นี่ถึงทางกลับกลับบ้านแล้วฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ